ป๊าด
แม่
หน่อไม้
ข้าไปอยู่
พันธุ์หยังนี่พ่อ
กินขึ้น
กิมซุงบ่ เบิ่ง อันนี้คือกินกิมซุงนะคะ
กินสู้กินสู้กินได้สานั่น
ได้
มองหน้าใสๆนั่นอยู่ให้หน้าโอ้ย
อันนี้
อันนี้อะไร
มันไปมุทางหลัก
สายพันธุ์
ดำสวน
ดาบขวานเป็นแบบใด
ด้านด้าน
ด้ามขวานป้าอ้ามันก็คล้ายๆกันเนี่ยล่ะแต่ว่างามกว่า
เออนี่ว่าด้ามก่อนป้างามเนาะมันมันมันใหม่เนาะว่าได้กินเพิ่ม
แต่ว่างามกว่าเนาะ สวยกว่า สวยกว่าอยู่นะ
มันไม่ด้ามก่อนนี่แซ่บ
บ่
แซ่บก็อันกินขึ้น
สี่สอบคุณเจ้านี่
มกบ่เดี๋ยวจะสอบแล้ว
แซ่บก็กินขึ้น
แสดงว่าเขาก็เอาตัวนี้
สองสอบแล้วจ้า แสดงว่างวดนี้มีคนมาลัก โอ้ my god
มีบรรยาย
อันนี้อะไรไผ่เลี้ยงบ่
ไอ้เรื่องนี้ใครยัง
ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงตอนจำว่าผิดตอนซื้อมาปลูก
โอ้ด้ามก่อนนี่มันงามเนาะมันนองาม
ไผ่ ไผ่เลี้ยง
เขายังนอกสวยนอกสวย
ด้านควันด้านผ้า
ไปอัน เอาหน่อไม้ที่สวนมาจ้ะแต่ว่า จะเอามาแปรรูปอยู่ที่ทุ่งนา เพราะว่าอยู่คนละพื้นที่กันนี่ห่างกันประมาณสิบกิโล อันนี้ถุงสุดท้ายมาพอ
บ่
สุดท้ายได้ท้ายสุด
ยังบ่ทันมีขายอยู่
นั่งมายังสุดท้าย <laughs> หลายค่ะ อันนี้อิหยังนี่
อืม
อันนี้คือจังหน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงบ่
ยังเงียบอยู่
หน่อไม้เลี้ยงเนาะนี่เนาะหน่อไม้สามฤดูบ่แม่นบ่มีบ่หน่อไม้สามฤดูคือจังบักม่วงสามฤดูบ่เหลืออีกบ่หลายบ่
ขยันเราออกมา
อันนี้น้องใหม่ไร
อันนี้หน่อไม้ไร่
มีนอเดียว
ให้
ทำ
มีนอเดียว
หน่อไม้ไร่ต้องมีอันนี้บ่
มีนอเดียวนี่
มันแสบบ่ ความแสบแบบไหน
แม่
เดี๋ยว
แม่อ่อนแม่แล้วกินตัวนี้เหรอแล้วว่า
อืม บ่ยังเหลืออีกนะจ๊ะ ยังเหลืออยู่ในรถเปิดประทุนอีกจ้ะ
อันนี้สั่งไพ่
อันนี้สางไพรสางไพร
ไม่สั่งไพ่
โอ้ยสวยสวย
อันนี้โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ยหน่อไม้
ล่างอันขวดน้อยๆสันไล่ยันบ่
เออมาล้างมือ
อันนั้นอะไรล่ะ
หมูเน่า
บางหน้าไม่ต้องเทนะพ่อไม่ต้องเท
มะนาวมะนาว
คานเมียน เดี๋ยวเบิ้งนะให้เบิ้งนะ
มะนาวก็ต้องล้าง
มะนาวไม่ต้องเทหรอก
เอาอันนี้คือว่าได้เยอะหน่อยมันบอกไม่
หลายบ่
ตั้งบ่อะไรตั้งบ่
บอก
ยังบ่ออนไลน์บ่
อะไร
มันบ่มี
ไม่มีเพราะ
หมูเน่ายังบ่อะไร
โอ้ยไม่
โอ้
มะนาวนี่.